สวัสดีครับทุกคนหลังจากที่เรานะครับไปได้แวะซื้อปลาส้มนะครับ แม่มาลัยแม่ดานี่นะครับ ของฝากจังหวัดพะเยานะครับที่ ริมกว๊านพะเยานะครับเราก็จะมาลองทอดกินกันดูนะครับแต่วันนี้เราจะเอาแบบนี้ก่อนนะครับเป็นแบบว่าไม่ไร้ไม่มีหนังนะครับผม แบบไม่มีหนังนะครับเดี๋ยวลองทอดกันดูครับ อืมปลาส้มของเรานี่ครับ แกะแล้วใส่เข้าไปเลย ใส่น้ำมันไม่เยอะนะครับ อืม แตกกระจุยกระจายครับเป็นไงครับแตกกระจุยกระจายครับ เออ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับโอ้โหตอนนี้ไม่ไหวครับแตก <laughs> ครับ ปิดฝาไว้นะครับนี่ มา เพราะว่ามันกระเด็นนะครับ เราแช่ตู้เย็นไว้นิดนึง โอ้ สีกำลังสวยเลยครับ ยอดครับ ปิดฝาก่อนนะครับไม่ไหว คนทอดเสร็จแล้วโอ้น่ากินมากครับ สีสันน่ารับประทานนะครับ กลิ่นนี่หอมมาก วันนี้เราจะทำอีกสักเมนูหนึ่งนะครับเป็นปลาดอรี่ผัดใส่ไข่นะครับใส่ปลาดอรี่ลงไปครับใช้น้ำมันที่จากการทอดปลาส้มเมื่อกี้นะครับ มันก็จะหอมแบบนี้นะครับ คลุกเคล้าคลุกเคล้านะครับเดี๋ยวเราก็แค่ใส่ไข่ลงไปแค่นั้นนะครับปรุงนิดหน่อย ก็ได้เมนูปลาดอรี่ผัดไข่นะครับ ครับปลาได้ที่แล้วครับใส่ไข่ลงไปสามฟอง เพิ่มกล้ามหน่อย นะครับ แล้วก็คนเลยนะครับ ทำไข่แตกเลยนี่ เมนูนี้นะครับโปรตีนเน้นๆทั้งไข่ทั้งปลาครับ แล้วก็ได้กลิ่นหอมของ ปลาส้มนะครับโคตรเด็ดเมนูนี้บอกเลย แล้วก็ผัดกันไปครับ ให้ไข่แห้มๆ แห้มๆนะครับ ภาษาเมียงก็แปลว่าให้มันเกรียมๆนะครับ ครับผม เอาแล้วทุกคน ผัดให้มันมีความไหม้ของกระทะนะครับ มันจะได้อาหารชนิดนั้นมันจะได้อร่อยนะครับ ผมใส่เหล้าจีนลงไปนิดนึงนะครับ น้ำมันหอยแล้วก็ ซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วพริกไทยเข้าไปนะครับ หน้าตาน่ารับประทานนะครับ ควันแบบ กลิ่นนี่แบบสุดยอดครับ หิวข้าวครับ ไปกินกันก่อนนะครับ